ตอนนี้ฉันก็คิดได้ ทำตามหัวใจ ฉันไม่ต้องการ และตอนนี้คงไม่มีแล้วโอ
นี่สิบแปดเลยเนาะ
กาส ที่ให้เธอ
ต่างกันไหม
ต่าง
เยอะ ต่างกันเยอะ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีร้านลักอิเล็กทรอนิกส์ครับ เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยู่อำเภอสตึกนะครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ทุกๆจังหวัดนะครับ เอฟ ซี สปปลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี พม่า เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับ ที่ สนใจนะครับ สินค้ารากหญ้ามือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ทางร้านเราต้องแจ้ง ต้องแจ้งอาจารย์ก่อนนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านไหนที่สะดวกโอนหรือมารับเองนะครับ ผมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่แหละครับที่ตู้เมื่อวานนะครับ ที่ผมบอกว่าไม่มีชุดแขน ผมทำชุดแขนให้แล้วนะครับ อ่ะที่ว่ามันมีแต่บาร์นะครับ แต่วันนี้ผมทำให้เสร็จเรียบร้อย นะครับ อาจารย์เอาไปก็ใส่ดอก ดังเลยนะครับ อันนี้ก็ประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ประกอบเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะมีเพจนะครับ เพจสเปคคอนด้านหลัง ทั้งสี่ตัวนะครับสี่ใบ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หูจับเหล็กนะครับ นี่ครับหูจับเหล็ก นะครับ สีระเบิดนะครับ มีตะแกรงฟิลเตอร์นะครับผม แล้วก็ตัว ยู สลักแขนอย่างนี้นะครับ นี่ครับมาแบบนี้เลยนะครับ พวงละ สามพันห้าร้อย นะครับ ผมมีแค่สามชุดนะครับ ก็คือสี่ใบนะครับ ผมได้ ชุดแขนพร้อมนะครับ ใบละ สามพันห้าร้อย ไอ้ไม่ใช่ขออภัยครับผมชุดละ สามพันห้าร้อย นะครับผมหยอกเรื่องเมื่อกี้นะครับผมสี่ใบนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ใคร อยากได้ตู้เสียงกลางราคารากหญ้านะครับผม ส่วนแรกก็ยังมีอยู่นะครับ ไปแล้วแรกหนึ่งนะครับสองแรกที่ไปนะครับ ก็มี เอ่อ มีไอ้อะไรนะไอ้เขาเรียก อันนี้นะครับนี่ เขาเรียก Echo นะครับ Echo Royen นะครับผมตัวนี้ Echo Royen นะครับมีมาหนึ่งตัวนะครับ ขายถูกๆครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับพระเทศนี้ไม่ควรพลาดครับตัวนี้นะครับ อ่านะครับ แล้วก็มีดอกของผมนะครับที่ออกงานโมเดิร์นมาสองสนาม นะครับแต่จะเป็นราคาราคามือสองให้นะครับใช้งานแค่สองสนามนะครับ ตัวนี้จะเป็นวอยห้านิ้วนะครับผมแปดร้อยวัตต์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นดอกของทางร้านนะครับหนักชิบหายครับ นี่ครับ ดูสไปเดอร์ครับอย่างใหญ่ครับผม อันนี้ข้างหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับดอกละ สี่พัน บาทนะครับปกติผมขาย สี่พันห้าร้อย หน้าร้านนะครับ ใครอยากได้ ราคามือสองนะครับ ดอกละ สี่พัน บาทนะครับผม จัดเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดู power ราคาแสบดากกันครับผม ครับผม power นะครับราคาแสบดากครับพี่น้องนะครับตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้เป็นของ เอ วัน นะครับ หนึ่ง ยู นะครับ ก็มีสนิมตรงนี้เด้อนะครับนี่สนิมตรงนี้นะครับขายตามสภาพนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพก็ใช้งานได้สบายๆด้านหลังก็ต่อแบบนี้เลยนะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง นะครับใครหาอยู่นะครับ เอ วัน นะครับตัวนี้อ่ะเปิดเลยครับ
น้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม พอเขาชื่นพอเขาชมที่ยังไม่ลงงมงายที่เขาเรียกว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้
นี่นะครับตัวนี้เป็น เอ วัน นะครับก็ราคานะครับผม เก้าร้อย บาทนะครับเก้าร้อย บาทเองนะครับใครหาอยู่นะครับเก้าร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาเจอ power ต่อมานะครับผมราคาแสบดากอีกเช่นเคยครับ ครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น นะครับ Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro สองพันห้าร้อย นะครับผมตัวนี้ ก็มี เอ่อเขาเรียกว่ามีไอ้ cross ในตัวนะครับผม เราไม่ต้องไปซื้อ cross นะครับผมก็ใช้ cross ตัวนี้ได้เลยนะครับ จะมีสวิตช์ปรับนะครับด้านล่างนะครับสองปุ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Pro นะครับผมรุ่นนี้ที่แบบคนหาเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับผมสภาพก็สวยนะครับ นี่ครับสภาพสวยอยู่นะนะครับนี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเป็น เป็นรอยไอ้กากนะครับมันไม่ใช่สนิมนะ ขูดออกมันก็หายนะครับนี่ นี่ครับขูดออกก็หายนะครับติ๊กเกอร์นะครับนี่ ยังอยู่เลยนะครับตัวนี้ สภาพสวยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวพามาลองฟังเสียงกัน นะครับอ่ะ ลองฟังเสียงกันนะครับ
ตอนนี้ ฉันก็คิดได้ ทำไมหัวใจ ฉันไม่ต้อง และตอนนี้ คงไม่
เออตัวนี้นะครับขับเบสนะครับเมื่อกี้นะครับผมนี่ สะเทือนเลยครับผมพอได้อยู่เนาะนะครับก็ ขับเบียดถ้าฟังในบ้านนี้ได้นะครับแต่ถ้าออกงานไม่ได้นะต้องแจ้งอาจารย์ไว้ก่อนนะครับตัวนี้ก็ ขับสิบแปดได้แล้วก็ ขับ อ่าสิบห้าได้สิบสองได้นะครับชนิดละสองดอกนะครับก็ตามกำลังของของ power นั่นแหละครับก็ ตัวนี้นะครับผมใครหาอยู่นะครับเป็นของ Pro Eurotech นะครับ อ่ารุ่น สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ก็ จัดโปรครับผม เอาไปเลยครับราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับปกติขายกัน สามพันห้าร้อย ครับรุ่นนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาเจอ Power สี่ Channel อีกครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ ครับผมอ่านะครับก็เป็น Power นะครับ เอส ซี อี นะครับผมรุ่นนะครับ ที เอ็กซ์ นะครับ หกห้าศูนย์ คิว นะครับตัวนี้ก็ขับสิบแปดได้แปดดอกเลยนะครับผม Channel ละสองดอกนะครับ หรือจะเอาไปขับ สี่คูณสี่ก็ได้สบายๆนะครับตัวนี้แรงๆนะครับผมก็เป็นระบบ Switching นะครับ เอส ซี อี เจ้าตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวพาไปดู นะครับใกล้ๆกันหน่อยนะครับผมหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับขายราคาเข้าช่วงพรรษานะครับช่วงนี้นะครับผมนี่ รู้เลยนะครับถ้ามาอย่างนี้น่ะของวัดแน่นอนนะครับ <laughs> ใช้งานน้อยแน่นอนนะครับผมนี่ติ๊กเกอร์ นี่ครับ นั่นนี่ก็ที่ท่านเขียนไว้เนาะนะครับก็ อ่า พระอาจารย์เอามาตี turn เป็นตัวใหม่นะครับอยากได้หม้อแปลงก็จัดไปครับผม ยกสองคนเลยครับเป็นได <laughs> นี่ครับฝาบนก็ประมาณนี้เด้อนะครับผมตัวนี้ก็จะต่อเป็นสี่คูณสี่นะครับก็คือเบสสองอ่าเบส channel ละสองกลางก็ channel ละสองดอกนะครับ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงกันนะครับ
การใบทางแดงลง ปีกตอกสิ่งแดดหน้าชวนชม ล้อมาแล้วมาดมทั่วทั้ง ป่า บุษบาตากลมใบผมยาวเริ่มโตเป็นสาวเบ้าไม่พอใครใครก็อยากจะลิ้มลอง บุษบาสวดทรงสวยเกินไป ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยพอได้ฟังเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเธอ เอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่
โอ้แรงครับตัวนี้ สุดยอดเลยนะครับ น้ำเสียงนะครับผม ก็โอ้รับงานได้สบายๆเลยนะครับสี่คูณสี่เนี่ย ยกไปอันเดียวนี่จบเลยนะครับ switching เด้อตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับราคานะครับผม อ่าผมขายนะครับ ปกติผมขาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เอาไปเลยนะครับ ราคาเข้าพรรษานะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับใครเร็วใครได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ผมก็ฝากติดตามอ่าช่องนะครับ อ่าลักษณ์ Electronic นะครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์อยู่อำเภอสตึกนะครับผมก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆ จังหวัดแล้วก็ทุกๆที่กันแล้วกันนะครับ ที่ติดตามนะครับเมตตาซื้อสินค้าจากร้านลักนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ